ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Aonni Channel กันอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Black Myth Wukong เป็นไงล่ะ อินเทรนด์ไหมล่ะ ไม่น่าเชื่อ หลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะสำหรับการเล่นเกมในช่องนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรไงล่ะ เออ ก็พยายามหาแล้วเกมเนี้ยมาแรงสุด ก็ต้องเล่นหน่อยแล้วไหมล่ะ เออ แต่แต่แต่ เล่นเกมครั้งนี้เนี่ยจะไม่แบบโชว์ยิงยาว จะไม่โชว์ cutscene อะไรทั้งสิ้น เพราะว่าอะไร อ่านไม่ออก เออ เสียงภาคจีน ซับอังกฤษอีก แล้วฉันคือคนไทย คนไทยแปลว่าอิสระ อิสระคือฉันไม่อ่าน เออ เน้นอะไร คลิปนี้จะเน้น ตบบอส ตีมอนต่างๆ แล้วมาดูกันสิว่าฉันจะ ตบบอสได้และตาย ไปกี่ตัว <laughs> โดยคลิปที่ซีรีส์นี้เนี่ยจะทำก็คือจะแบ่งเป็น day แต่ละ day เนี่ยฉันทำอะไรบ้าง แต่ละมือแต่ละ day เนี่ยเออ โดยคลิปเนี้ยจะเป็นคลิป day one เดี๋ยวเดี๋ยวก็เตรียมตัว สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe เนี่ยฝากกด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันดีกว่า let's go เริ่มเลยสินะ
老天一再给你机会，
โอ้โห ภาพก็แอบแตกอยู่นะ
你这般不识抬举，算不算背恩忘情？
เอาดีๆอุ้ยใช้ หลบยังไงวะ อ๋อ spacebar หลบ โอ้ my god โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยแรงเกิน เฮ้ย stun ท่าสองคืออะไรอ่ะ แล้วท่าสามอ่ะ อ๋อ แยกล่าง โอ้ my gosh คุณพี่ คุณพี่ แล้วกูลุกไม่ขึ้นเลยยังไงอะ โป๊ะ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 ปะโป๊ะปะปะปะ เฮ้ยเฮ้ยแรงเกิน เฮ้ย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  โอ้โห มึงโกงใช่ไหม แล้วคลิก
如今抗旨不从，
อืม โอ้ชิบโอ้ my gosh โป้งท่าหนึ่ง stun เออ เอาดิ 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 เอาดิโป๊ะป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 ะท่าสองฟาดแม่งไปดี เอาดิสองอีกทีได้เปล่า เฮ้ย แข็ง เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมแข็ง เอ้ย กระโดดไปไหน ฮัลโหล อือหือ อย่างเอา อย่างเรื่อง
斗战胜佛，你可知这长生不老的佛位，有多少人求而不得？
ฮะ
长生不老，
จริงหรือเนี่ย กูแปลมั่วนะคะ
三界六道不就毁在这四个字上？
โอ้โห ซับก็ตัวเล็ก อ่า มาต่อยกสอง อุ้ยกูหลบได้เป็นไงล่ะดิจิตอลดิจิตอล แล้วกูจะตีมึงยังไงอะ อุ้ย หมามึงมาเหรอ stun อุ้ย อ๋อกายาเหล็กเหรอคือท่าสอง แล้วท่าหนึ่งทำอะไรได้ อ๋อท่าหนึ่ง stun ท่าสามแยกเงาพลัง มึงเจอลูกสมุนกูอุ้ยมันรู้เราคือตัวจริง อ๋อกด shift วิ่งเร็วโอเค มาดิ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill เทพเจ้าทอเหรอ ทออะไรทอราริอสเออ อุ้ยถ้าใช้จอยน่าจะมันอุ้ย อุ้ยต้องลองเอาจอยมาใช้ว่ะ
泼猴，你受了天禄，本性未改，
โหแต่ภาพกูปรับสุดได้แค่นี้จริงๆคอม
今日谁也救不了。
ให้มาเล่นได้
好兄长，你的刀钝了，正好给俺老孙挠个痒。
จะจบยังอะ โอ้มา กูวิ่งแล้วค่ะอู้อู้ นี่กูกายาเหล็กค่ะ ดิจิตอล you know you know you know ดิจิตอล เอ้ยกดค้างแบบ เพื่อแบบจะโจมตีรุนแรง นี่กูแพรี่ได้เอาดีมามึงมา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 โป้ง ปึ้ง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 โอ้โหแบบตีแล้วเอฟเฟกต์เมฆแม่งกระจุยกระจายแยกเงาพันล่างมามึงมา มึงมามึงมามึงมาปึ้งปึ้ง เอาซีเอาดีเอาดีเอาดี stun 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 ยังไงยังไงโอ้โห cutscene อีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยขนาดใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์ยังมันขนาดนี้เลยวะ เอาเรื่องวะ ยังไงครับ จริงๆก็ไปดูช่องอื่นมาแล้วแหละแต่ก็ลืมไปแล้วว่าฉากมันเป็นยังไง ว้าวโอ้โห ถ้าคอมฉันไหวมันภาพมันน่าจะสวยมากกว่านี้แต่เท่านี้ก็โอเคแล้ว โอ้โหดีดพิน กูมีท่ากายาเหล็กค่ะ ใช่ไหมกูเข้าใจถูกใช่ไหม มันทำตัวให้แข็งแล้วแบบมันก็กันอาวุธได้อะ ทำตัวให้แข็ง
泼猴，
โอ้โห รับไปขวานของข้า
一刃。
นี่หลบได้เอาดิ โอ้โห ผ่าโลกสวรรค์ โบะโอ้โห หนูอาชีพพาลาดินมะเนี่ย
小外甥，这就是你说的单挑。
อือหือ
天上阳光扎眼的很。
แสดงว่าเราน่าจะสู้กันจบแล้วมั้ง เอาล่ะทุกคน ฉันเจอตัวอะไรตรงนั้นไม่รู้นะ แต่มันน่ากลัวมากเลยนะ แล้วฉันจะสู้ไหวไหม อ่ะลองดูไป เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ หลบสิครับ โอ้โห หลังแอน หลังแอน ยังไงอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ๊ย ว้าย เอ้ย มองไม่เห็นอะ ล็อก ล็อกยังไงวะ ล็อกมุมมอง อุ๊ย หลบ หลบก่อน อุ้ย เติมเลือดไม่ได้เลยด้วย เลือดหมด สวยละ สวยละ โอ้ my god ยังไม่ชินปุ่มนะทุกคน ไม่ต้องแปลกใจ รีเลือดไม่ได้ อ้า นี่คืออะไรอ่ะ มันช่วยอะไรวะ ว้าย ป๊อเออ เรียบร้อย กูไปเกิดไหนวะเนี่ย นี่ยังไม่ใช่บอสใหญ่เลยนะ ล็อกเป้าหมาย เอาวิ่งดิ โป๊ะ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 ตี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  หลบ เอ้ย ไม่ต้องหลบ โป๊ะเอ้ย โอ้โห โอ้โห จ้วง ยังไง ปิ้ว ปิ้ว กินยา กินยาตีต่อ อุ๊ย มันแพ้ลิงเอ้ย ยังไงอะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ถ้าสตันนี่มาจากไหนอะ ยังไม่ได้กดใช้เลย อ๋อ อาจารย์ ยังไงล่ะ หรือนี่คือจะปลดล็อก skill stun เหรอ
许久不用，没成想
โอ้โห
这定身术倒还好使啊！
แปลไม่ออก <laughs>
哎，
เอาละ ยังไงต่อครับ
既是花果山来的故人，教你一招也无妨。来，
อือหือ พูดถึงทริคบางอย่าง
速速把手伸
ส่งมือของเจ้ามา
来。
Give me your hand เอ้ย ได้อะไรวะ skill อ่า let's go
嗯，写好了。
เอาละ กดตัวไหนละเนี่ย
日后遇到什么凶匪恶徒，只需要用这手一指，
อาร์ที ใช้จอย Nintendo งงมาก
心里默念一声“定”，就能让对方动弹不得，你也可喘息片刻。
ยังไม่จบ
只是小老儿道行浅薄，嗯，这定身效果不消片刻就会失灵。
อื้อหือ
遇到些笨货倒还好用，
พูดเยอะนะอาจารย์ แต่ของจริงมันไม่ได้ค้างนานขนาดนี้เนาะดูทรง
你全当是挣个傍身的手段吧。
เพราะตอนแบบฝึกเล่นไม่ได้ค้างนานจริงๆ
嘿嘿，
เอาละ มาละ
如今这些小儿真是目无尊长，
สิ่งแรกที่ต้องทำ
别怕，用刚学的法术与他玩玩。
ล็อกเป้า ปึ๊บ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  แป๊บนึง กดตัวไหนวะ skill อะ อะ หลบก่อน เติมยา เติมยาแป๊บนึง เอ้ย อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว อือหือ ตีแม่งโลด ปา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  ชุบ ชุบ ชก หลบได้เว้ย หลบได้นิดหน่อย จะแตกแล้ว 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 เออ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ หรอ <laughs> นั่นคือบอสใช่หรือไม่ เอาล่ะ เจอเลยก็ได้วะ ไป let's go มี cutscene ไหมเนี่ย เหมือนจะมี
嗯，
โอ้โห
又是只猴子。
แล้วฉันจะสู้แกได้ไหมวะ
施主不如放下棍棒，
โอ้โห
也同我学点佛法。
เทพทูเวอร์ อาวุธติดไฟอะ
呃。
หลบก่อนอะอย่างแรก เฮ้ย ใช้ ใช้ไม่ได้ อ๋อ โป๊ะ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  อุ๊ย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 ต้องเติมยา มึงก็แรงเกิน ไอ้บ้านี่ อือหือ โอ้ มึงตีไกลได้ อีเหี้ยแรงเกิน ว้า เออเออเออ เออเอ้ย โอ้โห อีบ้า ลุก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  อยากหลบแบบ perfect ได้อะ ไม่ได้สินะ ยังไง ยังไง skill ยังไม่มา ยัง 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 อ่ะ อ่ะ เติมเลือด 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 stun เออ ตอกหน้ามัน ตบ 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 อึ๊บ อึ๊บ ยังไม่รู้จังหวะจม ลุก ไม่โดน เฮ้ย เอ้ย เสียว โอ้โห ยากว่ะ เฮ้ย บั๊กเหรอ
是我多虑了，只是长得像。
คือเกมบังคับให้แพ้หรือยังไง อ๋อ ไม่ได้บังคับ กูกากเอง เออ ไม่เป็นไร อีกรอบ แรงเกิน แรงเกินไปแล้ว โอ้โห
多虑了，
กูจะลบยังไงวะ
只是长得像。
นี่บอสตัวแรกเหรอเนี่ย อุ้ย
无边，是我多虑了。
แล้วกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย รอบนี้ต้องได้แล้วนะ มันจะยากเกินไปหรือเปล่าบอสเนี่ย stamina หมดวะ เอาแล้ว เอาแล้ว ตบได้ไหมล่ะ ตบได้ไหมล่ะ ตีสองทีนะ จำจะจำไว้ว่าตีสองที พุ่ง แล้วก็ back up stamina หมด stamina หมด stamina หมด หลบได้แล้ว มันจะฟาดพื้นเหรอ อืมก็ แล้วก็จะ dash มาหากู แล้วกูหลบได้ไงอ่ะ เอาดี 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 หลบหลังหิน หลบหลังหิน ว้าย ควงเบเบส อุ้ย หลบได้ เอาดี เลือดเลือดเลือดเติมเลือดเติมเลือด ตบหน้าไปดี หลบ หนึ่งสอง สามทีเหรอ หลบได้เว้ย เอ้ย แข็ง ทุบหน้าแม่งเลย ว้าย stamina หมด เติมเลือด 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 stamina หมด stamina หมด อีกนิดเดียว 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 มันจะแตกแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อย่าแตก อย่าแตก กูอย่าแตก สมาธิ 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 เอ้ย กูตายกี่ตัวไม่รู้ บอสตัวแรก โอ้โห นี่ถือว่าเป็นบอสไหม เอ้ย เก็บได้เหรอ ได้เวลา ไอเทมใหม่หรือเปล่า คือกูสามารถใช้ได้หรือเปล่า อยากได้ เอ้ย เก็บเข้าหูว่ะ โอ้ย หอกแดง <laughs> อ๋อ เป็น skill เหรอ เอาเรื่อง ไหนๆก็ไหนๆละ จัดการในตัวนี้ด้วยเลยละกัน คิดว่าไหวไหมล่ะ คิดว่าไหวไหม ก็ลองดู อืม โอ้โห เฮ้ย มันต้อง skill อะไรแน่เลยอะ โอ้โห บ้า อ๋อ ร่าง ร่างนี้ตาย โอเค โอ้โห แล้วถึกเกินนะ อุ๊ย แล้วกูไม่มียาไงประเด็น แล้วมาสู้ทำไมตอนไม่มียาเนี่ยฮะ มึงบ้าเหรอย้อน <laughs> แต่ก็ต้องตีแหละตัวเนี้ย ไม่งั้นไม่ผ่าน quest แน่เลยอะ รู้เรื่อง เลือดแม่งนิดเดียวเองรถ อุ้ย พลังลมปราณ เลือดก่อน อืม แม่งเอ้ย เอ้า ใช้สตันไม่ทัน ต้องล้ม อืม ลมปราณ ไม่เคยหลบท่านี้ได้เลยเว้ย หลบ อืม ไอ้บ้า จะเอาอะ เอ้ย แม่งเออ เออ โอ้ย ไม่ ไม่ เอ้ย ไอ้บ้า ไม่ล้มหรอ ไอ้เหี้ยนิดเดียว โอ้โห เฮ้ย ท่าอะไร เอ้า ทำไม เอ้า ใช้ skill ไม่ทัน โอ้โห มึงโหดจังวะ โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย ท่าอะไรเนี่ย โอ้ย เอ้ย โอ้โห หัวโม่ง เออ ตายไปสิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เออ โอเค แตกไวเกิน <laughs> เอ้ย เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย อื้อหือ เออเหอะแตกไวมาก เออ เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เออ ไวเกิน เติมเลือดก็ โอ้ยเหี้ยเอ้ย ถ้าเติมเลือดทันกูชนะแล้วมั้งเนี่ย ยังไงจะชนะได้ไหม ต้องได้แล้ว เออ อืม เอากด skill ผิด ตีธรรมดา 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 เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ แปลงร่าง แปลงร่าง จ้วง จ้วงแล้วแทง จ้วง หลบ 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 จ้วง จ้วงอีกรอบนึง ท่าใหญ่แน่เลย ไอ้เหี้ยเอ้ยหลบไม่ทัน อย่าลืมเติมเลือดนะคะ เราพลาดมาแล้ว เออ เอ้ยล้มปะ ล้มเหอะเออ เอ้ยหลบก่อน stamina ไม่พอ หลบอีก เอ้ยโมงอ่ะมึงโมงอ๋อกูก็ เก็บ stat แป๊บนะคะ เก็บ stat แป๊บนะคะ เอ้ย เอ้ย มา stamina เอ้ย ลวงเปล่า ลวงเหอะลวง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  ขอร้อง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  ขอร้อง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 เอ้ยไอ้เหี้ยได้แล้วเว้ยสัตว์เอ้ยอุ้ยขออภัยคุณไม่ฟอ โอ้ย เหยียดแมม โอ้ frame rate ตกเวอร์ อุ้ยน้ำตาไหลเลยมึงไอ้เหี้ยเอ้ยกูเล่นมานานจัด กูได้อะไรไม่รู้ แล้วนี้คือ อุ้ยเก็บได้ด้วย อ้าว cannot spirit อย่าบอกนะฉันเหมือนพี่เอกฉันเล่นข้ามอะไรไป <laughs> เอาล่ะเป็นไงกันบ้างสำหรับ day one <laughs> สภาพกว่าจะผ่านไปแต่ละบอสโอ้โห อย่างเอาอย่างเรื่อง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันต่อไปในการทำคลิปด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า Day สองจะทำอะไรบ้าง คอยรับชมกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะอัปโหลดอีกไม่นานโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ